นายเพชร หรือรุ่นพี่คนสนิทขับรถไปรับนางสาวอ้อที่เป็นรุ่นน้องของตนที่คอนโดมิเนียมของนางสาวอ้อ เพราะมีนัดกันไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งในจังหวัดขอนแก่น นายเพชรเลยตกลงไปรับ แล้วพานางสาวอ้อไปกินข้าวที่ร้านนั่งชิล 11 ตอนเวลา 19 นาฬิกา จากนั้นในระหว่างที่ทานข้าวและพูดคุยอยู่นั้น นางสาวอ้อได้ลุกไปเข้าห้องน้ำ นายเพชรเลยวางยาในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในแก้วของนางสาวอ้อ ตอนนางสาวอ้อกลับมาที่โต๊ะเลยได้ทำการดื่มเครื่องดื่มจนหมดแก้วตามคำชวนของนายเพชร และในเวลาต่อมานางสาวอ้อได้มีอาการตัวร้อน และอยากอาเจียนเลยบอกนายน้ำเพชรว่า ขอโทรบอกนางสาวเมย์ที่เป็นเพื่อนสนิทว่าตนนั้นมาทานอาหารที่ร้าน 11 กับนายน้ำเพชรแล้วรู้สึกไม่สบายตัวอยากอาเจียน แล้วก็มีอาการตัวร้อนตามประสาเพื่อนสาวที่เล่าทุกอย่างให้กันฟัง จากนั้นพอกลับมาถึงโต๊ะ นางสาวอ้อเลยขอให้นายน้ำเพชรไปส่งที่คอนโดของตน เพราะรู้สึกไม่สบายตัว นายน้ำเพชรตอบตกลง พอถึงคอนโดของนางสาวอ้อ นายน้ำเพชรได้พยุงนางสาวอ้อขึ้นไปส่งที่ห้อง เนื่องจากนางสาวอ้อค่อนข้างไร้สติ พอถึงห้องของนางสาวอ้อ นายน้ำเพชรเมื่อเห็นนางสาวอ้อนอนอยู่นั้นก็ได้เกิดอารมณ์ใคร่ต่อนางสาวอ้อ จึงได้มีการกระทำข่มขืนและการกระทำชำเรานางสาวอ้อ พร้อมถ่ายคลิปวิดีโอแบล็กเมล หลังจากนั้นนางสาวอ้อได้สติในเช้าวันต่อมา ก็รู้สึกตกใจต่อว่านายน้ำเพชรอย่างรุนแรง พร้อมกับทำร้ายร่างกายนายน้ำเพชรทันที นายน้ำเพชรจึงพยายามป้องกันตัว และผลักนางสาวอ้อออกจากตน ทำให้นางสาวอ้อเสียหลักล้มหัวฟาดเข้ากับขอบโต๊ะอย่างรุนแรง ต่อมานั้นนายน้ำเพชรเห็นดังนั้นจึงรีบเข้าไปดูนางสาวอ้อ ปรากฏว่านางสาวอ้อนั้นได้หยุดหายใจไปแล้ว นายน้ำเพชรตกใจมากด้วยความสับสนไม่รู้ว่าตนควรจะหาทางออกอย่างไรดี ในขณะนั้นตนกลัวความผิดอย่างมาก จึงคิดวิธีขณะนั้นได้ นายน้ำเพชรเหลือบไปเห็นผ้าปูที่นอนพอดี จึงวางแผนจัดฉากให้นางสาวอ้อฆ่าตัวตาย ตนจึงจะไม่ได้รับผิด นายน้ำเพชรได้ผูกผ้าปูที่นอนแขวนไว้ที่ราวม่านหน้าต่าง พร้อมกับศพของนางสาวอ้อ และได้หลบหนีออกมาจากคอนโดนางสาวอ้ออย่างไว ในเวลาต่อมานางสาวเมย์ได้โทรหานางสาวอ้อเป็นสิบๆและรออีกชั่วโมงก็ไม่มีการติดต่อกลับมา ซึ่งผิดวิสัยของนางสาวอ้อ ตนจึงได้ขับรถไปที่คอนโดของนางสาวอ้อที่เป็นที่อยู่ของนางสาวอ้อ เมื่อไปถึงนางสาวเมย์จึงได้พบว่าประตูของนางสาวอ้อไม่ได้ล็อก จึงเปิดประตูเข้าไปเรียกหานางสาวอ้อหลายครั้ง แต่ก็ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ นางสาวเมย์จึงเดินเรียกหานางสาวอ้อ แล้วก็ต้องพบกับภาพสยดสยองอย่างหนัก นั้นคือภาพนางสาวอ้อลิ้นจุกปาก ผูกคอเสียชีวิตอยู่ที่ราวผ้าม่าน นางสาวเมย์ตกใจมาก จึงกรีดร้องอย่างหนัก เพื่อนบ้านที่ได้ยินดังนั้นจึงเข้ามาดูพร้อมกับเรียกรปภ.ให้แจ้งตำรวจเข้ามาดูณที่เกิดเหตุ พอตำรวจมาถึง แล้วเดินขึ้นบันไดก็เดินไปใกล้ๆศพของนางสาวอ้อ นายตำรวจเอได้ร่องรอยบาดแผลที่ศีรษะด้านขวาของนางสาวอ้อ เป็นรอยฟกช้ำขนาดใหญ่ นายตำรวจเอเลยพูดว่าศพของนางสาวอ้อมีลักษณะผิดปกติ นางสาวอ้อฆ่าตัวตายแต่ทำไมจึงมีรอยฟกช้ำขนาดใหญ่ที่ศีรษะด้านขวา นายตำรวจบีเลยบอกว่าศพมีลักษณะผิดแปลกจากลักษณะของศพที่ฆ่าตัวตายอย่างเห็นได้ชัด
ตำรวจยื่นเรื่องให้พนักงานอัยการเพื่อดำเนินคดีในชั้นศาลอาญา
เชิญพยานจำเลยขึ้นเบิกความได้ เชิญพนักงานอัยการขึ้นถามซักได้
ณ เวลา 11 นาฬิกา จำเลยได้พานางสาวอ้อไปทานที่ร้านนั่งชิล 11 หรือไม่
ใช่ครับ
เวลาต่อมาขณะที่นางสาวอ้อไปทำธุระที่ห้องสุขา จำเลยได้ใส่บางอย่างลงในแก้วเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ของนางสาวอ้อหรือไม่
ไม่ครับ
หลักฐานจากกล้องวงจรปิดทำให้เห็นว่าจำเลยได้ใส่บางอย่างลงในแก้วของนางสาวอ้อค่ะศาลที่เคารพ รวมไปถึงมีพยานผู้เห็นเหตุการณ์นั่นคือเด็กเสิร์ฟที่ร้านนั่งชิล 11 ค่ะ หลังจากเวลาผ่านไปสักพัก นางสาวอ้อได้ขอตัวกลับไปที่คอนโด แต่ว่าจำเลยเป็นผู้อาสาไปส่งนางสาวอ้อเองใช่หรือไม่
ใช่ครับ แต่ว่านางสาวอ้อเป็นผู้ขอให้กระผมเป็นผู้ไปส่งเองครับ
หลังจากนั้นจำเลยได้พานางสาวอ้อไปส่งที่ไหนคะ
ที่คอนโดของนางสาวอ้อ ที่ที่นางสาวอ้อได้บอกให้ไปส่งครับ
หลังจากจำเลยได้ไปส่งนางสาวอ้อที่คอนโดแล้ว จำเลยทำอย่างไรต่อคะ
กระผมพยุงนางสาวอ้อขึ้นไปที่คอนโดและส่งนางสาวอ้อในห้องครับ เนื่องจากนางสาวอ้อตอนนั้นค่อนข้างไร้สติ กระผมจึงเป็นห่วง
จำเลยได้กระทำชำเราข่มขืนนางสาวอ้อหรือไม่
ไม่ครับ
ผลชันสูตรพลิกศพเผยให้เห็นว่าผู้ตายถูกกระทำชำเราก่อนเสียชีวิตค่ะศาลที่เคารพ จำเลยได้ทำร้ายร่างกายผู้ตายก่อนที่จะเสียชีวิตหรือไม่
นางสาวอ้อหลังมีสติได้ทำร้ายร่างกายกระผมครับ แต่กระผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายนางสาวอ้อ
ผลชันสูตรออกมาว่านางสาวอ้อมีเลือดคั่งที่สมอง จากการที่ได้รับการกระทบกระเทือนอย่างหนักเป็นผลทำให้เสียชีวิต นั่นหมายความได้ว่านางสาวอ้อเสียชีวิตก่อนที่จะใช้ผ้าปูที่นอนผูกคอตาย จำเลยมีความคิดเห็นอย่างไรคะ
ผมไม่ได้ทำร้ายร่างกายนางสาวอ้อครับ มันเป็นเพียงอุบัติเหตุทำให้นางสาวอ้อล้มหัวกระแทกเอง
หมดคำถามค่ะศาลที่เคารพ
จำเลยมีความสัมพันธ์อย่างไรกับผู้ตายครับ และมีความสนิทสนมกันขนาดไหนครับ เป็นรุ่นพี่ที่เรียนสาขาเดียวกันครับ รู้จักกันมานานร่วม3 ปีครับ พวกเราสนิทสนมกันพอสมควรครับ
ในคืนวันนั้นหลังจากที่จำเลยพาผู้ตายไปส่งที่คอนโด จำเลยได้ขืนใจผู้ตายหรือไม่
ไม่ครับ กระผมและผู้ตายตกลงและยินยอมที่จะมีเพศสัมพันธ์ร่วมกันครับ ไม่ใช่การขัดขืน
จำเลยได้มีการทำร้ายผู้ตายหรือไม่
ไม่ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่นางสาวอ้อพยายามทำร้ายร่างกายกระผม กระผมได้บอกกล่าวให้นางสาวอ้อใจเย็น แต่นางสาวอ้อไม่รับฟัง ขณะที่นางสาวอ้อพยายามทำร้ายร่างกายผมอยู่นั้น ผมจึงผลักนางสาวอ้อออกจากตัว ทำให้นางสาวอ้อล้มและหัวกระแทกที่ขอบโต๊ะเองครับ ซึ่งมันเป็นอุบัติเหตุ
คำตอบของจำเลยชี้ให้เห็นว่าจำเลยกับผู้ตายมีความสัมพันธ์ดั่งเพื่อน ไม่มีแรงจูงใจที่จะทำให้จำเลยฆาตกรรมผู้ตายค่ะศาลที่เคารพ เป็นเพียงอุบัติเหตุเท่านั้นโดยที่จำเลยไม่มีเจตนาที่จะทำร้ายหรือฆ่าผู้ตายแต่อย่างใด หลังจากนั้นจำเลยได้ทำอย่างไรช่วยเล่าให้ศาลฟังด้วยครับ
กระผมตกใจมาก คิดไม่ออกว่าจะทำเช่นไรดี เห็นนางสาวอ้อหมดสติไป กระผมจึงรีบวิ่งหนีออกมาและกลับไปยังบ้านครับ
จำเลยมีอาการช็อกและตกใจทำให้จำเลยไม่ทันตั้งตัว จำเลยที่ซึ่งไม่ทราบว่าขณะนั้นนางสาวอ้อยังคงมีชีวิตอยู่หรือไม่ การอำพรางศพจึงเป็นสิ่งที่จำเลยไม่สามารถคาดการณ์หรือวางแผนได้เลยครับศาลที่เคารพ หมดคำถามครับ
ผลชันสูตรพลิกศพจากโรงพยาบาลนิติเวชมีผลดังว่า ผู้ตายได้รับบาดเจ็บที่ศีรษะด้านขวาจากการกระทบกระเทือนอย่างรุนแรง เป็นผลให้มีเลือดคั่งในสมองซีกขวา นางสาวอ้อเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวเลยในทันที ทำให้การกล่าวหาที่ว่านางสาวอ้อได้กระทำการฆ่าตัวตายนั้นเป็นไปไม่ได้ เนื่องจากเสียชีวิตมาก่อนหน้านั้นแล้ว การที่พบศพนางสาวอ้อใช้ผ้าปูที่นอนผูกที่ราวผ้าม่านนั้น เป็นเพียงการวางแผนกลบเกลื่อนการเสียชีวิตที่แท้จริงที่ผู้ตายจัดฉากขึ้นมา ในวันเกิดเหตุเมื่อวันที่ 1 เดือนมิถุนายน พุทธศักราช 2565 ผู้เสียหายได้ถูกจำเลยวางยาเสียสาว ทำให้จำเลยอยู่ในสภาวะที่ไร้สติ และควบคุมตัวเองไม่ได้ มิหนำซ้ำ จำเลยยังคงกระทำชำเราโดยที่ผู้เสียหายนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ จำเลยได้พลั้งมือผลักนางสาวอ้อทำให้ศีรษะกระแทกที่ขอบโต๊ะ เป็นเหตุให้นางสาวอ้อเสียชีวิต จำเลยยังวางแผนกลบเกลื่อนเพื่อปิดบังเหตุแห่งการตาย ให้เสมือนกับว่าผู้เสียหายนั้นจงใจฆ่าตัวเอง จึงขอให้ศาลพิพากษาลงโทษจำเลยฐานกระทำการข่มขืนกระทำชำเรา ฆ่าผู้อื่นโดยไตร่ตรองตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 276 ข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น มาตรา 190 ผู้ใดมิได้มีเจตนาฆ่า แต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตาย มาตรา 199 ย้ายหรือทำลายศพหรือส่วนใดของศพเพื่อปิดบังการเกิดเหตุ
ขอบคุณค่ะ